สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky ไนน์ ที วี นะครับ มีเกมมือถือมาใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวตั้งนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะครับ เป็นเกมขับหุ่นยนต์นะครับ ขับขับหุ่นยนต์นะครับ ล่าซอมบี้นะครับ ป้องกันการบุกของซอมบี้นั่นเองนะครับ ผมเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะ ถึงด่าน หนึ่งขีดสี่แล้วนะครับ เวลาเราต่อสู้ไปแล้วก็มารับ autoplay ตรงนี้ได้นะครับบริเวณของรางวัลที่เราได้รับนะครับเนี่ยรับ supply นะครับนี่ ตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น มาดูร้านค้ากันหน่อยนะครับ ร้านค้ามีอะไรให้ดูบ้าง นี่ก็มี ของฟรีให้เราแต่จำเป็นต้องดูวิดีโอนะครับ ดูวิดีโอก็จะได้ของฟรีนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เก็บตังค์เก็บเหรียญมาก็สามารถอัปเดตนะฮะ ตัวหุ่นยนต์ของเราได้นะครับนี่นะนี่ อัพไปเลยนี่นะครับนี่ นี่ ส่วนอาวุธนะ อาวุธนะครับ เราสามารถ แบบหนึ่งนะครับปิดอัน อาวุธเดี๋ยว ดี ไอ วาย นี่นี่อาวุธเนี่ยเราสามารถปรับได้นะ ติดตั้งตัวนี้เข้าไปนะครับ เนี่ยมีขนาดนะครับเนี่ยขนาดเล็กขนาดใหญ่ได้เห็นไหม แล้วก็มุมนะครับทำมุมทำมุมขึ้นบนซ้ายขวาได้นะครับ ปรับได้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะ เนี่ยปืนกงปืนกลปืนปืนยิงลูกระเบิดอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยสามารถปรับหมุนไปหมุนมาได้นะฮะ ตามที่เราชอบเลยนะครับ ประมาณนี้นะ สามารถเลื่อนไปในทิศทางที่เราจะติดตั้งได้เนี่ยนะฮะเห็นไหม เออ เนี่ยนะครับเนี่ยไง นี่เอาไปใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมเออ หมุนหมุนหมุนนะ เนี่ยนะครับเป็นไง นี่เป็นไง ปรับแต่งได้นะครับ ยิงปืนโค้งโอเค เนี่ยนะครับเนี่ยปรับได้เลยนะครับหมุนได้ อย่างนี้ก็ได้ นะครับ อืม ก็เท่เลยนะครับ เนี่ย ปืนใหญ่ปืนไอ้นี้นะครับเห็นไหม คาท่าดีนะครับสี่สิบเอ็ด หกสิบสี่แล้วแต่เราจะปรับนะครับอืม เนี่ยสามารถปรับอาวุธแบบนี้ได้ด้วยนะสุดยอดเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับเรานี้ยังไม่เปิดนะโดรนยังก็ยังไม่เปิดนะครับ อะไรนะครับมาดูอะไรที่มีอะไรบ้างนี่เนาะ ก็จะมีปลดล็อกตาม ตามเลเวลด้วยตาม อ๋อแล้วต้องฟาร์มเอามั้งนะครับเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนอยู่เห็นไหม ถ้าพวกนี้มั้งผมก็ไม่แน่ใจนะต้องลองดูนะครับ โอเคนะเราไปดูกันเลยว่ารูปแบบการ เอาชีวิตรอดการต่อสู้จะเป็นยังไงนะครับไปเลย ต่อสู้เลยนะครับในโหมด ไม่ใช่ในโหมดในด่าน หนึ่งขีดสี่ นะครับ ก็สามารถใช้พลังงานนะครับ ทีละห้านะครับ ในการเดินทางไปต่อสู้นั่นเองนะครับ มาดูกันเลย นี่ครับ เขาก็จะหย่อนเราลงมาอย่างนี้นะครับนี่ เราก็จะเรามีหน้าที่ในการเดินนะครับ เดินเดินเดินหลบแล้วก็ไปเก็บพวกเนี่ยครับ เม็ดเขียวๆที่เป็น พลังนะครับ เป็นแบบ นี่แล้วก็แล้วก็คอยอัพพวก skill ตัวนี้นะครับ เป็น buff ที่จะช่วยให้เรา เล่น ได้ง่ายขึ้นอย่างเช่น ยิงต่อเนื่องอย่างเงี้ยฮะบวกหนึ่ง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้นะครับเนี่ยเราเลือกเอานะครับ เราอยากอัพอะไรก็เลือกเอานะครับ นี่เพิ่มดามง damage เพิ่ม อะไรกดไปเลย มันก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะระหว่างที่เรายิงนะครับ นี่ นี่นะครับเออเราจะเน้นปืนกล หรือแนะนำให้ ค่อยๆอัพไปทีละ ทุกตัวนะครับ ทั้งปืนยิงลูกระเบิด ทั้งปืนอะไรพวกนี้นะครับ มีอาวุธอะไรที่ติดอยู่กับตัวหุ่นยนต์น่ะ เราคอยอัปเดตมันทุกๆอันจะดีเป็นที่สุดนะครับ นี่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  ไปเลยไปเลย เรามีหน้าที่เดินหนีแล้วก็ไปเก็บเหรียญนะ โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุมโอ้โหมาเยอะเลย นี่ครับ นี่ถ้าเราเก็บไอ้เม็ด พวกนี้ได้เต็มมันก็จะ มันก็จะอ่าคอย อ่าอะไรนะ เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะอัปเดต skill นะครับนี่ นี่นี่ โอ้เอาละ combo มา ใส่ไปเลยนะครับ โอ้มาเพียบเลยมาเพียบเลย โอ้ระวังระวัง ตามหาไอ้นี่ด้วยนะครับไอตัวฮิวเลือด โอ้โหมาเยอะจังอุ้ยหนอนยักษ์มา หนอนยักษ์มาหนอนยักษ์มา โอเคโอเค ฟาร์มของได้ด้วยนะอู้เต็มเลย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 โอ้เจ็บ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  เอ่อ ปืนน้ำแข็งช่วยหน่อย โอ้เร็วเร็วเร็วหนีก่อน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  หนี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 ก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โห มาเพียบเลยเพียบเลย ลูกระเบิดยิงลูกระเบิดยิงลูกระเบิด โอ้ย เดี๋ยวเราต้องวิ่งหาไอ้ตัวฮิวเลือดหน่อยมีไหมฮิวเลือด โอ้โหมาเพียบเลยครับมันจะมาแบบเยอะเรื่อยๆนะ มันจะมาเป็น wave wave นะครับตัวไอ้ ซอมบี้นะครับ การหนีก็ ดีอย่าง ไม่ดีอย่างนะฮะ เพราะว่า หนีแล้วเราจะไม่ได้ไม่ได้ฆ่าซอมบี้มันก็ยังไม่ได้แต้มนะ แต่ว่าการหนีก็ทำให้เรารอดชีวิตแหละนะครับ นี่ครับมาแล้ว โอ้ตัวหนอนมาไล่มาถึงแล้วอ่ะ โอ้เราไม่มีอะไรให้เลยอ่ะ พวกบัฟต่างๆอ่ะ โอ้แตกแน่แตกแน่ โอ้ด่านแรกๆมันก็จะไม่ยากขนาดนี้นะครับ ที่ด่านผมเล่นมาเยอะแล้วมันก็เลย โอ้แดงเลยแดงเลย โอ้เร็วเร็วเร็วหนีเร็วเร็วเร็ว โอ้โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ เพิ่ม damage โอ้ เรียบร้อยครับ แตกหนึ่ง ฟื้นคืนชีพก็จะใช้ดูวิดีโอ แล้วก็หรือไม่ก็ใช้เพชรนะครับนี่ เรียบร้อยเลยนะครับ เราไม่ผ่านในด่านนี้นะครับ อืม กลับไป ประมาณนี้นะทุกคนยากอยู่ถ้าเกิดเล่นมาในด่านที่มัน สูงมากขึ้นนะครับ ตอนแรกๆอ่ะหนึ่งถึงสามอ่ะมันยังง่ายอยู่นะ เอาละ แบบนี้เราต้องทำการอัปเกรดหน่อยแล้วนะครับ อัปเกรดตัวหุ่นยนต์เราหน่อย มันอัพไม่ได้มันไม่มีไอ้นี่เว้ย มันไม่มีของอัปเกรดอะดิ นี่ เนี่ยเห็นไหมเราไม่มีของอัปเกรดนะครับ เราหมดละ เดี๋ยวขอดูก่อน ร้านของร้านค้านะ นี่ขอรับ เหรียญเหล่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิป ช่วงที่ดูวิดีโอก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ปลดล็อกปืนใหม่ ปลดล็อกปืนใหม่ครับ นี่มีปืนใหม่มา จับครั้งเดียวจับสิบครั้งเฮ้ยอะไรเนี่ยเรามีสองร้อยแล้วมีหนึ่งกุญแจอะ จับหนึ่งครั้งอีกทีนึง โอเคได้อะไรมา อะไรอะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับประมาณนี้ได้มาแล้ว เอาละเราไปดูกันว่าสามารถอัพอะไรได้บ้างนะครับ มีอาวุธเพิ่มมาไหมนะ อ๋อ ดี ไอ วาย ไปดูที่ ดี ไอ วาย นะครับ นี่อาวุธมาอีกอันนึง กดลากเข้าไปเลย ติดตั้งอีกหนึ่งอัน เอ๊บ นี่เอาข้างไหล่นี้ เอ๊ะไหล่นี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวกัน เออ นี่นะหมุนหน่อยหมุนหน่อย นี่ เออ สามอันเลยนะ ตัวนี้ ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ เลื่อนมาข้างบนหน่อย แน่ แน่ เอาเรื่องครับ นะ ได้ไปสามอาวุธสามตัวแล้ว เออ เอาเกรดได้ไหม โอ้ไม่มีครับ ไม่มีของอัปเกรด มาอาวุธสามอันก็น่าจะดีขึ้นหน่อย มาลองต่อสู้อีกทีนึงครับ เราจะผ่านด่านนี้ได้หรือเปล่านะครับ หนึ่งจุดสี่เนาะ ไปเลย ใช้พลังงานห้านะครับ มา มาลองกัน อุ้ย ปืนเลเซอร์ นี่ครับ เราน่าจะ นี่ครับ อัพเลย อัพเลย นี่ระเบิดนะครับ อัพเลย อัพเลย นี่เลเซอร์กวาดเลยครับ เอาเรื่องอยู่นี่ อ้าว เลเซอร์หาย เอา reload เหรอ reload เลเซอร์เหรอ นี่นี่ ซัดไป ซัดไป กราดยิง กราดยิง เออ กราดยิงครับ เลเซอร์กราดยิง นี่นี่นี่ กราดยิง กราดยิง เอาแล้วครับ มีเกิด combo นี่ไปเลย กระสุน นี่กราดยิง ดีขึ้น ดีขึ้นหรือเปล่า โอ้ย ต้องเอาตัวรอดให้ได้เนาะ กราดยิง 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 โอเค damage ของปืนระเบิด เราเพิ่มเอาครับ skill นะฮะ นี่พยายามเก็บ เม็ดเขียวให้เยอะๆนะครับ จะได้ การ์ดเหล่านี้ไวขึ้นนะครับ คิดว่าผมคิดว่านะ น่าจะใช่แหละนะครับ หลอดข้างบนอะหลอดสีฟ้าที่มันวิ่งอยู่อะ น่าจะเป็นที่ตัวเก็บไอ้สีเขียวนี่แหละนะ เดาเอา เดาเอา ผมเดาเอา นี่ไง กาดยิง กาดยิง ตัวบอสมาแล้ว โอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ ต้องผ่านไป ต้องผ่านไป เอ่อ เอาอะไรดี เพิ่ม damage ของ เอ่อ ปืนเลเซอร์แล้วกัน ยิงรัว ตัวยิงรัว ต้องการยิงรัว เอ้ย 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 นี่ไง นี่ไง โดน damage เต็มๆ เรียบร้อย เราได้ของแล้ว นี่ครับ เปิดกล่องเลย โอ้ เอาอะไรดีอ่ะ สีม่วงอ่ะ ตัวนี้ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามสิบ แช่แข็ง ยิง เอ่อ ทุกครั้งที่ยิงเลเซอร์ สองเส้น อ๋อ เลเซอร์สองเส้น อันนี้ โอ้ อะไรดีวะนี่ เอาตัวนี้ดีกว่า สองเส้นเลย สองเส้นเลยแล้วกัน นี่ นี่ มา นี่สองเส้น สองเส้น กวาด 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 กวาดให้หมด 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 นี่ นี่ครับ นี่เพิ่มกระสุนของปืนกล นี่ครับ โอ้ เม็ดเขียวเราเพียบเลย อ๋อ อ๋อ นี่กัน ปืนยิงลูกระเบิด นี่กวาด กวาด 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 นี่ระหว่างเลเซอร์มานี่กวาดให้หมดเลยครับ นี่ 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 เก็บเม็ดสีเขียวมา เอาแล้วนะครับ ปืนกล ปืนกล มันจะมีเวฟมาเรื่อยๆครับ นี่เอาละครับแม่เหล็กได้แม่เหล็กละง่ายแล้วครับแม่เหล็กมาแล้วครับ ได้แม่เหล็กนี่ถือว่าง่ายเพราะว่ามันจะดูด เม็ดสีเขียวเนี่ย เอาแล้วครับ อัปเดตการบุกแล้วครับ โอ้ยคราวนี้เยอะเลยคราวนี้เยอะเลยกวาดให้หมดกวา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 ด กวาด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 ระหว่างนี้ โอ้ย เร็ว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  อ๋อปืนกลต้องช่วยหน่อย ยิงเอาของหน่อย เอาเงินครับฟาร์มพวกนี้ด้วยนะครับเหรียญนะครับ นี่นี่กวาดให้หมดกวาดให้หมด กวาดให้หมดอุ้ย อู้เยอะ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  เยอะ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 โอ้โดนบีบแล้วโดนบีบแล้ว โดนบีบแล้วโดนบีบแล้ว เลเซอร์มาเลเซอร์มากวาดกวาดกวาดสวย สวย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  สวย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  สวยครับเลเซอร์กวาด รอดเพราะเลเซอร์สองเส้นนี่แหละ นี่ครับนี่ combo มา combo มา มาเลยมาเลย นี่เลเซอร์กวาดเลเซอร์กวาดเลย เฮ้ย เอาเรื่องอยู่เลเซอร์สองเส้นน่ะ ถือว่าเลือกไม่ผิดครับ ถือว่าเลือกไม่ผิดนะฮะ เอา ผมลองกดดูไอ้ไอ้ไอ้แม่เหล็กครับมันหมดเวลามั้ง เอ่อเพิ่ม damage ของปืนกล damage เอ่อเพิ่ม damage ของเลเซอร์ เอ่อเอาตัวไหนดีวะตัวนี้แล้วกัน ปืนยิงลูกระเบิด นี่ครับปูกวาดเลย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  กวาดให้หมดกวาดให้หมดกวาดให้หมดเออเก็บเก็บของรางวัลเก็บของรางวัลเก็บของรางวัลเก็บเหรียญเก็บเหรียญ อาวุธที่มันเพิ่มขึ้นทำให้เราสบายขึ้นครับนี่ครับ เก็บเหรียญมานะครับ รอยแสง เอ่อความยาวเลเซอร์มากขึ้น อ่าอะไรดี damage แล้วก็ความยาวมากขึ้นแล้วกันครับ มาเลย นี่ปืนตัวนี้ครับ ปืนกลนี่ก็ถือว่ามีประโยชน์เยอะอยู่ โอ้ยนกมา นกมาจิกนกจิกนกจิก นกจิกนกจิกนกจิก โอ้ยแตกแตก เอาพยาบาลยังไม่ต้องเก็บก็ได้มั้งเรายังไม่เจ็บเลยครับ เดี๋ยวมันจะ ใช้ ไม่รู้มันจะหายไปหรือเปล่าแต่ว่า ผมคิดว่าถ้ามันไม่หายอ่ะเราเก็บตอนที่เราเจ็บเยอะๆดีกว่า นี่นี่ครับ เก็บกวาดเก็บกวาดให้หมดก่อน มาเลยมาเลย นี่ครับ นี่สบายเลยแสงเลเซอร์ยาวนี่สามารถกวาดได้ไกลครับ นี่นี่เอ้ยมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอเริ่มมาแล้วแมงมุมแมงมุมแตกแมงมุมแตก เฮ้ย เอ่อ เพิ่มขอบเขต ขอบเขตอะไรวะอ่านทันเอาไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ เวฟมาอีกหรือเปล่าเวฟ ยิง เอ้ยมีลูกกระ ลูกกระจอกมาด้วยเอาละบุกแล้วครับ บุกแล้วบุกแล้วบุกแล้วเพิ่มเว็บแล้วครับ ช่วงนี้แหละเราที่จะได้เราจะได้ใช้อ่าตัวไอ้นี่ครับ เลือดหิวเลือดนะ นี่ไงสบายตัวเลเซอร์ถือว่าโกงอยู่นะครับ โอ้อยากได้ไอ้นี่จังเลยอ่ะ อยากได้ไอ้แม่เหล็กจังเลยอ่ะ แม่เหล็กอ่ะอยู่ไหนอ่ะแม่เหล็กอ่ะ นี่ครับเราอย่าพึ่ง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  อย่าพึ่งเก็บฮิวครับให้เลือดน้อยก่อนค่อยเก็บจะได้คุ้ม นี่ไงเป็นไงโอ้โหกวาดให้หมดครับ สบายเลยเก็บเก็บเก็บ โอ้ย เดี๋ยวยืนอยู่ตรงกลางเลยกวาดทีเดียวมาดิ เลเซอร์มา เฮ้ยเลเซอร์ไม่มา นี่มาแล้วครับกวาดทิ้งเลยกวาดให้หมดนี่กวาด สบายนะครับ มีเลเซอร์นี่ก็คือปลอดภัยมากนะครับ นี่ครับ นี่เลย นี่เลยเลเซอร์มาอีกทีเร็ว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 เลเซอร์เร็วเร็วโดนลุมแล้วเร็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 ว นี่ครับ buff อะไรเนี่ยนี่ครับ การยิงปืนกลของเรา นี่ นี่ นี่โอ้โหพลังเม็ดเขียวเพียบเลยเราเก็บไม่หมดอ่ะ ต้องพยายามเก็บให้หมดอ่ะ หาแม่เหล็กก่อน มีเกาะด้วยมั้งเนี่ยเกาะเกาะหรือเปล่าเนี่ยเกาะด้านล่างนี่ไงเพิ่ม เพิ่มเอ่อกระสุนครับไม่ให้เกาะครับ นี่ไงแม่เหล็กอยู่ข้างล่างแม่เหล็กอยู่ข้างล่าง เราจะได้กวาดทีเดียวเลยแล้วได้แม่เหล็กแล้ว นี่วาร์ปมาโอ้โหเวียวเรื่อง damage ตัวนี้เลย นี่นี่ สบายนะครับอยู่รอดนะครับถ้าแบบนี้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เกมพลิกเลยเกมพลิกเลยนะครับเรียบร้อยอู้บอสมาแล้ว เอาแล้วครับ บอสมาเอาเราจะได้ใช้ฮิวแล้ว โอ้ยโดนล้อมอยู่ในกรอบครับฮิวอยู่ข้างนอกโอ้ซวยเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเลเซอร์มานี่ก็สบายแล้ว โอ้ระวังระวังโจมตีระวังโจมตี อ๋อเพิ่ม damage นี่นี่ นี่เอาดิเอาดิเอาดิค่ะ เรียบร้อยนะฮะสบาย โอเค ประมาณนี้ครับ สนุกอยู่ฮะ ใครสนใจโหลดลองโหลดมาเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับ สวัสดีครับผม